ตอกเสาเข็มเพื่อเสริมฐานรากเดิมหรือสร้างใหม่ ต้องการคุณภาพคิดถึงภูมิสยามค่ะ ภูมิสยามผู้ผลิตและจัดจำหน่าย เสาเข็มสปันไมโครไพล์ และไอไมโครไพล์ ช่วยแก้ปัญหาการก่อสร้าง ต่อเติม หรือสร้างใหม่ สะดวก สะอาด รวดเร็วค่ะ สปันไมโครไพล์ เสาเข็มขนาดเล็กที่ผ่านกระบวนการผลิตโดยใช้แรงเหวี่ยงความเร็วสูง จะมีผิวคอนกรีตที่เรียบเนียนและหนาแน่น เหมือนผิวคอนกรีตขัดมัน ไม่มีฟองอากาศและรูพรุนในเนื้อเสาเข็ม เสาเข็มที่เกิดจากกระบวนการผลิตนี้ จะมีความแข็งแกร่ง และสามารถรับน้ำหนักบรรทุกของเสาเข็มได้ดีกว่า เสาเข็มขนาดเล็กที่เกิดจากกระบวนการผลิตโดยการเทคอนกรีตลงในแม่แบบและปล่อยให้คอนกรีตแข็งตัวตามธรรมชาติค่ะ คิดจะตอกเสาเข็มสปันไมโครไพล์ คิดถึงภูมิสยามค่ะ